ช่วงมองอย่างเซียนนะครับวันนี้อยู่กับวัตถุมงคลของหลวงปู่หล่ำนะฮะวัดสามัคคีธรรม นะฮะและแขกรับเชิญของเราอีกหนึ่งท่านนะฮะพี่อ้วน สวัสดีครับพี่อ้วนครับพี่อ้วนนี่เป็น
ลูกศิษย์ก้นกุฏิ
เป็นลูกศิษย์ครับ
ครับผม
หลวงปู่
ผมมาอยู่วัดก็ปี
นะฮะ
2536 มาเรียนรามฮะผมก็เป็นลูกศิษย์กองกลางก็คือไม่ได้สังกัดท่านใดท่านหนึ่ง เช้าก็ออกไปบิณฑบาตกับพระ
ก็ดูแลปฏิบัติหลวงปู่
ก็
บ้าง
ไม่ถึงกับก้นกุฏิแต่ว่าก็อยู่ส่วนกลางแต่ว่าดูแลเก็บกับข้าว
ครับ
อะไรต่างๆฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะพี่อ้วนก็จะมาคอยให้ความรู้กับพวกเราด้วย
ครับ
นอกจากพระอาจารย์แล้วนะครับ
เฮ้ยวันนี้ได้พี่อ้วน เด็กวัดตัวจริงเสียงจริง มาให้ความรู้เลยล่ะครับ เรียกว่าโตมากับข้าวก้นบาทของหลวงปู่กันเลยทีเดียว สุดยอดไปเลยครับผม
วัตถุมงคลพระอาจารย์ครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยมีชื่อเสียงที่สุดคืออะไร
เป็นคำกล่าวขานว่าท้าวเวสศักดิ์สิทธิ์ปิดตามีพลังตุ๊กแกโด่งดังเชือกคาดสุดขลัง
ครับ
สมหวังแม่นางตุ๊กตากายสิทธิ์ไล่ไปตามคำนี้จะได้ว่าท้าวเวสศักดิ์สิทธิ์ก็คือ
ได้ครับ ท้าวเวสศักดิ์สิทธิ์
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณรุ่นปีระดับปี
นี่
50
อันนี้จะบอกว่าอันนี้เป็น องค์ที่ถอดบล็อกองค์แรกที่หล่อที่วัดวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2550 มีองค์เล็กๆนี่อันนี้ก็ทำสวยๆอันนี้เป็นเนื้อเงินปี 50
แต่ว่าอย่างเงี้ยเนื้อเงินอันนี้กระไหลทองใช่ไหมฮะอันนี้ก็น่าจะมีที่สร้างในตอนนั้น
คือรุ่นนี้ปี 50 ก็คือบล็อกผมเป็นคนพระอาจารย์ให้ไปถ่ายรูปรอบองค์ท่าน
ครับ
เพื่อจะมาแกะบล็อกนี้
ครับ
ผมก็ไปจุดธูปขอ แล้วจากนั้นผมก็สัมผัสหลายๆอย่างไปไหนก็ปลอดภัย
ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณปี 50 นะฮะมี
แต่ว่าคือตอนนี้ปี 50 อาจจะมีไหมพระอาจารย์
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่ๆแต่ว่าก็
เดี๋ยวแพงแล้ว แพง
เข้มขลังเหมือนเดิม
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท้องตลาดที่เขาเช่าหากันนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะ 5,000 อัพเนาะ
5,000 อัพ
พระอาจารย์เย็นเก่าที่ของจีน
ครับ
พระสงฆ์จีนแล้วก็มาร่วมกับหลวงปู่หล่ำเป็นสองศาสตร์จีนกับไทย
ครับ ก็มีทั้งจีนและไทยแล้วก็มีท่านเทพใส่ชัยซิงเอียะด้วยเพราะว่าทางท้าวเวสสุวรรณเนี่ยถ้าเป็นทางจีนเนี่ยก็คือจะเป็นเทพชัยซิงเอียะ
ใช่สิงเอี๊ยะ
โอ้เหรอ
นะใช่ครับ
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกัน
ท้าวเวสศักดิ์สิทธิ์ปิดตามีพลังก็คือปิดตา
ปิดตามีพลังเป็นพระนะฮะพระปิดตา
เนื้อว่านเกสร
เหนือว่านเกสรฮะนี่ฮะ
เกสร
มีกี่พิมพ์กี่ไซส์ครับ
มีใหญ่กลางเล็ก
อ๋อมีจัมโบ้ด้วย
ก็นั่นแหละ
อันนี้สร้าง
มีกลางด้วยมีเล็กด้วย
ก็คือจัมโบ้คือใหญ่นั่นแหละ
ปี
ครับ
08อ่ะ
08 ฮะ
08 ปี
โอ้อันนี้
2508
08ผงคุกลัก
ลึกขึ้นไป08อันนี้ตั้งแต่โอ้โหยังไม่มาที่นี่
อันนี้
หลวงปู่ยังไม่มานี่
ยัง
คือมีความพิเศษเพราะว่าเกสร108น่ะ การที่จะได้หนึ่งชนิดหลายๆอันมาเป็นหนึ่งชนิดแล้วก็1 2 3ไปถึง108หลวงปู่หล่ำหลวงพ่อหล่ำท่านก็เดินธุดงค์หาของท่าน
โอ้แสดงว่ามากกว่า108
ใช่แล้วก็มีเลือด
เกิน
นี่เลือดนะครับพระอาจารย์
เลือดของท่านนั่นแหละ
เลือดของท่าน ดูดออกมาเอาเลือดไปเขียนแล้วก็ทำพิธี
ครับ
โอ้โห ปกตินี้เราจะไม่ค่อยพบเจอวัตถุมงคลที่มีส่วนผสมของเลือดเป็นมวลสารอยู่ด้วยนะครับห้อยพระปิดตารุ่นนี้แล้วรู้สึกเข้มขลังเหมือนมีหลวงปู่อยู่ด้วยเลยนะครับเนี่ย
คล้ายว่าคือด้วยเลือดเนื้อของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอ ทำพระนี้เพื่อคนไปบูชาแล้วก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยหลวงพ่อ
โอ้ โหนี่เพิ่งเคยได้ยินนะครั้งแรก
เอาเลือดของท่านใช่ฮะ
นี่น่าจะเกิน 5,000 แล้วล่ะผมว่าดูแล้ว
ปกติก็ลงอะไรก็เป็นหมื่น
โอ้นี่หลักหมื่นนะ
คือถ้าคนไม่เคยรู้ก็จะไม่รู้แต่ว่าเรารู้ประวัติแล้วก็
ครับ ครับ
มันเป็นของมีคุณค่ามากๆใช่ฮะ
ตั้งใจทุ่มเทมากๆเลยนะครับนะฮะ
ครับผม
เฉพาะนะมวลสารที่นำมาทำนะ
ถึงกับใช้เลือดนะครับหลวงปู่เลยนะ
เหมือนก็คือว่านต่างๆที่เป็นมงคลนะมากกว่า108 ชนิด
108 ชนิดนี่ก็นะฮะกว่าจะตามหามาครบนี่ก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
นะฮะหลวงปู่ก็ต้องมา เจ็บตัว
เลือด
เองอีกนะครับนะฮะเพื่อเป็นการการันตีว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้
อีก ครับ
ข้าพเจ้าขอ ตั้งใจทำ
ใช่ใช่ฮะ
นะฮะ
ฮะ
ด้วยเลือดเนื้อของข้าพเจ้า
ฮะ
นี่เพิ่งเคยได้ยินเรื่องนี้แหละว่าวัตถุมงคลนะใช้เลือด
เอาต่อมาท้าวเวสศักดิ์สิทธิ์ปิดตามีพลังตุ๊กแกโด่งดังนะตุ๊กแกโด่งดังที่ว่าเรียนกับหลวงพ่อคืนนะ
ครับ ตุ๊กแก นะ
รุ่นแรกอันนี้ปี 16
อันนี้รุ่นแรกนะ อันนี้เป็นดิน
16อันนี้โลหะ
อันนี้โลหะนะฮะ
ข้างล่างมีอุดผงนะ
โอ้นี่
ปี16ก็ใช้เวลาห่างจากหลวงพ่อคืนมรณภาพก็ประมาณ10 ปีถึงจะสร้าง
เพราะอะไรถึงห่าง10ปีฮะ
ก็จะไม่สร้างทับครูบาอาจารย์คือหมายว่าให้ห่างมาสัก10 ปี
ครูบาอาจารย์ทำหนึ่งรุ่นเนี่ยให้เวลา10
คือ
ปี นะครับ
ว่าท่านเสีย
ถึงจะสามารถ
เราลูกศิษย์
แล้วท่าน
สร้างได้
ก็
อีก10 ปีหลวงพ่อคืนหลวงพ่อหลังก็มาสร้าง
นะฮะ อีก 10ปีค่อยสร้าง
เป็นการให้เกียรติครูบาอาจารย์นะ
ก็ถ้าตอนนี้หลวงพ่อหลังไม่อยู่ก็อีก10 ปีถึงจะมีรุ่นต่อไป
ครับ
คือถ้าคนยุคเก่าอ่ะเขาก็จะชอบรุ่นนี้เขาบอกว่ารุ่นเนี้ย ร้องพอตุ๊กแกร้องแล้วเขาจะโชคดีเขาจะมีโชคมีลาภแต่ตุ๊กแกหลวงพ่อก็จะ คือเป็นที่นิยมทุกรุ่น ผมเองผมก็จะเจออย่างนี้อันนี้ปี50 50อันนี้ผมสวดมนต์ที่บ้านแล้วผมก็สวดมนต์แปลโดยหนังสือสวดมนต์วัดสามัคคีธรรมนี่แหละ สวดมนต์บ้านผมไม่เคยมีตุ๊กแกแล้วอยู่ๆตุ๊กแกก็มาร้องก็แปลกผมก็ว่าแปลก
รุ่นสุดท้ายปี61
นาน โอ้ที่สร้างมาเรื่อยๆนะจนมารุ่นสุดท้ายก็ปี61ที่ทันหลวงปู่ก็เป็นเครื่องรางนะส่วนใหญ่แล้วก็ร้านค้านะร้านขายของ
ฮะ
เชือกคาดสุดขังต่อมาอันนี้
คืออันนี้จะบอกว่าเป็นวิธีการทำที่ค่อนข้างยุ่งยากหมายความว่า
ติดลิ้นชักไว้ เชือกคาดนี่แหละ
เชือกคาด
เชือกคาดเนี่ยครับจะบอกว่าเชือกคาดเนี่ยประกอบด้วยข้างในเป็นไส้ทำจากผ้าห่อศพ แล้วหลวงพ่อก็จะจานยันแล้วตรงนี้ก็มีตะกรุด2 ดอก
แล้วเชือกคาดเนี่ยเราบูชายังไงพี่
บูชาก็คือ
อย่างวัตถุมงคลเงี้ยเราก็เอาไปแขวนใช่ไหมเราไปห้อยคอแต่เชือกคาดนี่ยัง
ใช่อันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะห้อยกับตัว
เอว
คาดเอว
ห้อยเอวแต่ว่าเชือกคาดหลวงพ่อคือ
อันนั้น
โอ้ไม่ถึงคาดไม่ถึงไม่ถึง
ไว้บางคนก็ไว้ในร
ได้ของดีและได้โชคได้ลาภด้วย
ถก็คือปลอดภัยทั้งคันอย่างเงี้ย
แต่นี่พอดีเลยนะนี่เอว32
หมายความว่า
หมายความเป็นเนื้อคู่กัน
ใส่พอดี
<laughs> คาดได้พอดีอีกแล้วนะครับเซียนหนุ่มอะไรมันจะเหมาะเจาะสักขนาดนี้นะพี่เนาะ แต่ดูๆแล้วพี่อ้วนเขาน่าจะหวงของอยู่นะครับพี่ถ้าอยากได้สงสัยต้องคุยกันยาวนะครับผม
พุทธคุณด้านไหน
กันผีเขาบอกว่ามีคนแถวเป็นมีหมอผีแถวอีสานเคยมาเช่าเอาไปปราบผีปอบก็มี
ครับ อันนี้ต้องเซียนแท่งแล้วล่ะ
อันนี้ขนาดกลางมีใหญ่แบบ
ถึงจะเอาอยู่
มีใหญ่กว่านี้ครับอันนี
อันนี้เอาไว้ที่บ้าน
้สำหรับ ร้านค้าที่บ้าน
ไว้ที่บ้านไว้ที่บ้าน
ส่วนมากจะเอาไว้ครอบมงคล
โอ้อย่างนี้
ใช่ตอนนี้พระอาจารย์เวลาลงหน้าทองท่านก็จะใช้อันนี้
องค์นี้น่าจะเป็นองค์ครูแล้ว
ใช่
สมหวังแม่นางตุ๊กตากายสิทธิ์นะ
ฮะ
แม่นางตุ๊กตากายสิทธิ์โอ้คล้ายๆนางกวัก
อันนี้ยังอยู่ เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ
เป็นนางเทพ
อ๋อ
เป็นวิชาที่ไม่ค่อยเจอในที่ไหนที่หาข้อมูลมีแต่สายนี้แม่นางตุ๊กตากายสิทธิ์เป็นนางเทพพนมมือไล่เวท
ครับเป็นนางเทพ ครับครับครับ
ด้านล่างก็จะอุดผงมวลสาร ก็ขอในเรื่องของทำมาค้าขายเจรจา
ครับโอ้นี่เหมาะกับยุคใหม่เลยนะอย่างเซียนแท่งเดี๋ยวนี้เป็นเขาเรียกอะไร
เนี่ยร้านค้าร้านขายประมาณแบบนี้นะ
TikTok อ่ะ เดี๋ยวนี้เล่น
ครับ
TikTok ติด TikTok กันเนี่ย
โอ้โห ช่วงนี้เซียนแท่งเป็นดาว TikTok อยู่พอดี สนใจบูชาไว้สักองค์ไหมล่ะครับพี่ <laughs> เวลาถ่ายอะไรลงไปในโซเชียลจะได้ดังๆ ปังๆ นะครับผม <laughs> ป๋าแท่งเป็นดาว TikTok ไปแล้ว
อันนี้มันคือเขาเรียกวิชาที่คู่กับ
นั่นแหละ
ตุ๊กแกเรียกทรัพย์ก็คือจระเข้เฝ้าทรัพย์เรียกมาแล้วก็ ต้องเฝ้าที่บอก
อ๋อจระเข้เฝ้าทรัพย์
อันนี้ก็เป็นเนื้อดินเผาเนื้อโลหะเนื้อดินเผาองค์ใหญ่
ครับ จระเข้นี่สร้างปีอะไรฮะ
ก็สร้างอยู่เรื่อยๆแต่สร้างไม่ถี่เท่าตุ๊กแก
อาจารย์ ครับ
คือนานๆหลายปีจะสร้างสักทีหนึ่ง
ครับ
ก็นะเป็นอันนั้นเดือนดินเผา
จระเข้เฝ้าทรัพย์นี่เหมาะเซียนแท่งเลยเพราะว่าทรัพย์เนี่ยหามาได้
มี
แต่ออกไปหมดอะแจกสาวๆมั่งน้องๆมั่ง
<laughs> ยังไงครับเนี่ยพี่ วันนี้อะไรอะไรก็เหมาะกับเซียนแท่งไปหมดเลยนะครับผมสงสัยต้องได้ติดไม้ติดมือกลับไปแน่ๆละครับเนี่ย
คือ
คือเรียกทรัพย์มาได้แล้วเนี่ย ต้องเก็บให้อยู่ด้วย
เอา
เนี่ยสำคัญ นะนี่
มันมีอีกหลากหลายวัตถุมงคลมีหลากหลายก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือที่จะ มาประชาสัมพันธ์เนี่ยอันนี้คือเลย
อยากจะให้ FC นะหรือว่าแฟนคลับรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์มาเช่าบูชาเพราะตอนนี้ทางวัดก็กำลังสร้างมณฑป
ใช่
ใช่ไหมครับมณฑปอะไรฮะ
เขาเรียกมณฑปหลวงปู่หล่ำชั้นบนจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
นะชั้นกลางเนี่ยจะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยก็คือขนาดจำลองเราชั้นล่างสุดก็คือจะเอาสรีระสังขารหลวงปู่หล่ำไปประดิษฐานที่นั่น
ครับ
อ๋อ
ก็จะประกอบพิธีที่นั่นเลย
นะครับ
นะครับบอกบุญกันด้วยนะฮะลูกศิษย์ลูกหานะครับ
แต่
คืออันนี้จะบอกว่ามีความแปลก คือก่อนหน้านี้ผมก็พอรู้ว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อหล่ำเนี่ย
ครับ
หน้าตาเป็นยังไงบ้างแต่
มีอะไรบ้างนะ
เมื่อ กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยก็ฝันแปลกฝันว่าผมกับภรรยาก็
ครับ
มาหาพระอาจารย์มหาบูรณ์แล้วก็พระอาจารย์บอกว่ากอบดินขึ้นมา กอบนึง แล้วพระอาจารย์มหาบูรณ์ก็เสกมันก็กลายเป็นพระดินแต่ บอกไม่เคยเห็นพระนี้แล้วก็หายไปอันนั้นคือจบฝันวันนั้นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งฝันว่าหลวงพ่อหล่ำบอกว่าไอ้อ้วน กูจะพาไปเอาพระที่กูเก็บไว้ ทีเนี้ยในฝันคือ อยู่ที่นี่แหละ แต่ว่ากำลังเดินไปแล้วมีคนเดินมาแล้วท่านก็เลยไม่พาไป แล้วก็ผมก็มานึกว่า แล้วหลวงพ่อท่านยังมีพระเก่าเก็บอีกเหรอหรือว่าหลวงพ่อจะให้เอาพระกรุใต้โบสถ์ก็คือ เมื่อตอนปี30จะมีปิดตาอันเนี้ย ปิดตาสร้างจากดินเผาเป็นดินโป่ง ปิดตานี่คือเอาดินที่ไปหลวงพ่อไปธุดงค์เจอพ่อปู่ฤาษีเจอเจ้าแม่กวนอิมมาทำเป็นพระปิดตาดินเผา 84,000 องค์แล้วใส่ไว้ใต้โบสถ์
ครับ
แล้วก็ตอนยกโบสถ์ปี47เอาขึ้นมาบางส่วน แล้วทีนี้ผมก็ว่าหรือว่าหลวงพ่ออยากจะให้ไปเอาตรงนั้น
มาเพิ่ม
มาเพิ่มเพื่อให้คนได้บูชาจะได้ สมทบทุนสร้างมณฑป
ครับ
แต่ในฝันก็คือเห็นครับว่าครับคาวว่าไม่คุ้นอ่ะหน้าตาไม่ค่อยคุ้น
ไม่ใช่พระปิดตา
แล้วพอเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วพระอาจารย์มหาวิบูลย์บอกว่า ขอกุญแจจากท่านเจ้าอาวาสขึ้นไปข้างบนที่ท่านชอบนั่งสมาธิ สวดมนต์ก็ไปเจอพระของ
ชุดนี้
ใช่ผมก็ น่าจะ
อันนี้เป็นพระชุดไหนสืบประวัติแล้ว
อันนี้
ได้มาจากหลวงพ่อคืนตอนที่หลวงปู่หล่ำไปเรียนวิชาน่ะ
ครับ
หลวงพ่อจริงๆหลวงพ่อหล่ำจะขอแค่กำเดียวแหละจะเอาแค่นี้แหละแต่หลวงพ่อคืนบอกเอาไปให้หมดเนี่ยมันเป็นอยู่3ลังเหมือนกันเนี่ย ก็น้ำหนักเยอะอยู่นะ
ฮะ
ก็จะปนๆกันมีแต่เป็นดินเผาทั้งหมดมีพิมพ์มีสมเด็จมีสมเด็จ9ชั้นสมเด็จ7ชั้นมี
ก็เป็นดิน
แบบเหมือน
ครับ
นางพญาพิษณุโลกแล้วก็นางพญาแล้วก็มีศิวลี
ครับ
บางองค์ก็มีปั๊มยันไม่ปั๊มยัน
ครับ
ตอนหลังก็เลยไปทำปั๊มไอ้ตาปั๊มมาเพื่อจะปั๊มเพื่อจะให้เป็นเอกลักษณ์ของวัด
ครับ
ใช่คือก็แปลกเป็น้เรื่องแปลกฮะ
โอ ก็เป็นพระหลวงพ่อคลื้นนะ
ก็เป็นของหลวงปู่คืนหลวงปู่คืนพระบิน
ยุคนั้นเลย
ตามที่เขากล่าวขานกันมา
ครับ
คืนพระบิน
โอ้ที่สุพรรณนะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ได้มาเจอนะก็
ผมก็ขอเล่าอันนี้ของแปลกอีกอันนี้ฝันแปลกอันนี้ก็คือฝันแปลกอันนี้ก็คือจะบอกว่าอันนี้เป็นเกศา
ฮะ ฮะ
วันที่ไปรับสังขารหลวงพ่อที่โรงพยาบาล วิชัยยุทธ25 มีนาปี 62ก่อนหน้าวันที่8
ครับ
มกราปี 62อ่ะผมนอนอยู่ในห้องแล้วก็หลวงพ่อเข้ามาในห้องบอกว่าไอ้อ้วน กูจะไปวันที่12ผมก็นึกว่าหลวงพ่อจะไปวันที่12 มกรา62แต่ท่านก็ไม่ไป ท่านก็ไป22 มีนาปี
ครับ
62แล้วผมก็ขอพระอาจารย์พระอาจารย์ไปปลงผมมาผมก็ขอ แล้วผมก็ใส่กระเป๋าผมก็มาช่วยถ่ายรูปเป็น100 วันแล้วผมก็รื้อกระเป๋าเอ้า เกศาเป็นสีทอง สีทอง
นี่เกศา
เกศาหลวงพ่อหล่ำวันที่ไปปลงผมไปรับสังขารที่โรงพยาบาล
หลวงพ่อหล่ำ ครับครับ
จะต่างกับที่อยู่ที่หน้าสรีระอันนั้นสีขาว
อืม
อันนี้สีทอง
เป็นสีทองเลย
สีทองฮะผมก็
เปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นเลยไหมฮะ
แต่ด้วยความศรัทธาส่วนตัวด้วยแหละคือพระอาจารย์บอกบางคนเอาไปก็ไม่ขึ้นแต่ผมก็ไม่รู้ผมเอาไปไว้ที่พระที่บ้าน
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้
เปลี่ยนไปตั้งแต่วันแรกเลยไหมฮะ
ผมก็รับมาผมก็ใส่ในกระเป๋ากล้องผมก็ไม่ได้ดูเลยนะถ่ายมาถ่ายงานทุกคืนมาเป่าขลุ่ยถ่ายงานทุกคืน
ฮะ
แล้วก็พอรื้อกล้อง ไม่ถ่ายแล้วก็ มาเป็นสีทองใช่
แปลกดีแปลกดีนะฮะนี่ก็เอามาให้ดูกันนะครับ
ใช่เหมือนกับเนี่ยที่ฝันเรื่อง
ไม่เหมือนกัน บางคนก็ออกขาวบางคนก็ใสบางคนก็ออกเหลืองแล้วแต่คนบูชา
ใช่
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าพระชุดนี้เนี่ยจะให้เช่าบูชา
ฝัน ใช่
ให้เช่าบูชาแต่ขอเวลาเพราะมันต้องไปทำกล่องแล้วก็เขาเรียกต้องทำตาปั๊มเพื่อ
มีอยู่กี่องค์ครับ
ก็ มันคละกันอ่ะอันนี้อาจจะหลัก500อันนี้อาจจะ300อันนี้อาจจะ1,000อะไรมันจะคละกันเรายังไม่ได้เช็คยอดว่า
ครับ
คละกันแล้วเนี่ยราวๆประมาณ 3,000
ราวๆนั้นละมั้ง
ราวๆ 3,000 องค์นะครับก็เตรียมตัวได้นะฮะทางวัดสามัคคีธรรมเดี๋ยวทำกล่องเขียนบันทึกให้เรียบร้อยนะฮะก็จะเปิดให้บูชากัน
ครับ
รายได้ทั้งหมดนะครับก็จะไปทำนะฮะสมทบทุนในการสร้างมณฑป
ครับ
ให้กับหลวงปู่หล่ำครับนะฮะจะมีพระศิวลีนางพญา
ครับ สมเด็จ
นะฮะมีสมเด็จขอดูสมเด็จองค์ใหญ่นะครับ
ก็
สมเด็จองค์ใหญ่นี้จะผิวสีดำนะ
เป็นดินเผา
เนื้อดำดินเผานะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ